อุ้ยแม่วันนี้โซวิงนะคะ 45 บาทเฉพาะในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวนะแม่ใครดื้อยาดำกรรมพันธุ์ดำคล้ำเสียผิวดำแดดดำด้านมาทานด่วนเลยจ้า กดตัวนี้ได้เลยนะคะ วันนี้เปิด flash sale ให้เฉพาะในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวเลยแม่ บอกเลยตัวนี้ import มาจากเกาหลีเลยค่ะ โปร 45 บาทจำนวนจำกัดจ้ะพี่ๆจ๋าตอนนี้นะคะตะกร้า flash sale ก็คือขึ้นฮอตไฟลุกไฟไหม้แล้วจ้ะพี่ๆจ๋า1กระปุกมีกี่แคปซูล1กระปุกน้องให้จัดเต็ม 30 แคปซูลเลยแม่ ปกตินะคะเขาขายกัน 290 บาท วันนี้พี่ๆกดในไลฟ์ไปได้เลย เหลือแค่ 45 บาทเท่านั้นเลยจ้านะคะอ่ะรีบกดด่วนเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเพราะว่าตะกร้าขึ้นฮอตแล้ว ตะกร้าขึ้นฮอตที่ไรนะคะ แม่ไม่เกิน 1 นาทีสินค้าหมดไวมากๆเลย พี่ๆไปจ่ายราคาเต็มน้องไม่รู้ด้วยนะ วันนี้เปิด flash sale ให้นะคะ เฉพาะในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวเลยจ้ะพี่ๆราคาเพียงแค่ 45 บาทเท่านั้น น้องบอกเลยเป็นกลูต้าเกาหลีจ้ะพี่ๆจ๋าใครอยากขาวอยากมีออร่านะคะ ทานตัวนี้ด่วนเลยนะคะ บอกเลยทานแล้วคือจึ้งมาก สั่งตะกร้านี้ของจริงไม่จกตามแบบจ้ะแม่จ๋าราคาจึ้งมากนะแอดมินบอกว่าเหลือไม่ถึง 5 กระปุกสุดท้ายโอ้โหไวมาก น้องบอกแล้วตะกร้าฮอตเมื่อไหร่นะคะพี่ๆรีบกดสั่งซื้อชำระเงินในไลน์ได้เลย ตอนนี้ใครกดเพิ่มสินค้าในรถเข็นอยู่นะคะ คุณพี่แวะไปชำระเงินเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะจ๊ะใครจะตุนตุนได้ตุนเลยแม่จ๋าทานกันได้เลยนะ วันละ 1-2 แคปซูลก่อนนอนได้เลยจ้ะพี่ๆจ๋าทานกี่กระปุกถึงจะเห็นผลจ๊ะตัวนี้ต้องขึ้นอยู่กับผลลัพธ์แต่ละบุคคลนะแม่นะน้องแนะนำว่าให้ทานไปสัก 2 เดือนแรก จะรู้สึกว่าผิวลื่นผิวชุ่มชื่นขึ้นที่สำคัญคือผิวแข็งแรงค่ะแม่จ๋าสู้แสงเจอแดดแล้วผิวมีออร่าสุดๆเลย ดูดซึมดีดูดซึมเร็วค่ะ ตัวนี้ได้เลยแม่ยอดขายคือปังปุมากแล้ววันนี้เปิด flash sale ให้เลย ปกติ 290 บาท วันนี้เปิด flash sale 45 บาทเท่านั้นเลยจ้าจำนวนจำกัดนะจ๊ะแอดมินบอกเหลือไม่ถึง 5 ออเดอร์สุดท้ายแล้วแม่ ตอนนี้ใครเพิ่มสินค้าลงในรถเข็นอยู่นะคะ สามารถกดสั่งซื้อชำระเงินภายในไลน์ได้เลยนะ รีบกดรีบเก็บได้เลย ใครไม่เห็นตะกร้า flash sale ไม่เห็นราคาโปรพิมพ์เข้ามาสอบถามได้เลยนะ มีคูปองจัดส่งฟรีไหมคะ มีค่ะพี่ๆสาวลูกค้าใหม่กดติดตามเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเปิดคูปองเพิ่มเติมให้ด้วย วันนี้มีโปรจัดส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ๆสั่งซื้อในไลฟ์ตอนนี้ได้เลย แม่น้องจะปิดตะกร้าแล้วนะไวมากแอดมินบอกว่าเหลือไม่ถึง 5 ออเดอร์สุดท้ายแล้วค่ะ ตัวนี้ทานยังไงทานก่อนนอนได้เลยแม่หรือจะทานตอนท้องว่างนะคะ ตื่นนอนแล้วก็ทานได้เลยนะคะ วันนี้ราคา flash sale อยู่นะคะ 1 กระปุก 30 แคปซูลจากราคาเต็มเนี่ย 290 บาท ใครกดทันวันนี้นะคะ จ่ายเพียงแค่ 45 บาทเท่านั้นเลย มีใครกดไปบ้างแล้วบ้างคุณพี่จ๋า มีใครกดทันไหม กดทันแล้วพิมพ์เข้ามาบอกได้เลยว่าสั่งซื้อแล้วค่ะ น้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลย ใครอยากได้สินค้าไวอยากขาวจึ้งอยากขาวไวนะคะ กดตัวนี้ไปทานได้เลย ราคาเพียงแค่ 45 บาทเท่านั้นเลยแม่ จะปิดตะกร้าแล้วนะ ตอนนี้ใครยังไม่ชำระเงินนะคะ รีบชำระเงินก่อนที่ราคาจะเด้งไปเป็นราคา 290 บาทเนาะ น้องจะปิดตะกร้าแล้วนะคะพี่ๆจ๋าแอดมินบอกว่าเตรียมแพ็คออเดอร์แล้วจ้า ตอนนี้ใครเพิ่มสินค้าลงในรถเข็นอยู่นะคะ สามารถสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะ